Vlad and Niki.
พังแล้ว
เชิญค่ะ ขายบ้านค่ะ ขายบ้านโอ้สวัสดีค่ะ
ผมอยากได้บ้านใหม่ครับ
ได้ค่ะเชิญทางนี้ได้เลยนะคะ เลือกได้เลยนะคะ เข้ามาเลยค่ะ เข้ามาเลยสิคะ เข้ามา ชอบไหมคะ
ไม่
หลังต่อไปค่ะ
ไม่
ไม่รู้แล้วอะอ๋อฉันมีบ้านเด็ดอยู่หลังหนึ่งจะมาเสนอชะดาน
เจ๋ง ไม่มีเงินน่ะ
ขอโทษด้วยนะ ไม่มีเงินก็ซื้อไม่ได้นะคะ
โอ้ คาเฟ่คาเฟ่คาเฟ่ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ ขอซูชิค่ะ ซูชิเหรอ ได้เลย ซูชิมาแล้วครับ
Okay.
งำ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  ซูชิพร้อมเสิร์ฟแล้ว ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ ขอคิดก่อนนะ เอาอะไรดีอ่ะ อ๋อ พิซซ่าหนึ่งถาดค่ะ โอเคครับ โอ้ พาสต้า มะเขือเทศ บาคาลี
Okay.
เดี๋ยว พร้อมแล้ว พิซซ่าพร้อมแล้วโอ้ ขอบคุณนะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย ฉันหิวแล้ว สวัสดีค่ะ ขอสั่งอาหารหน่อยได้ไหมคะ ได้ครับ สั่งอะไรดีนะ อ๋อ มิลเชคไหม หรือว่าไอศครีม หรือว่าเบอร์เกอร์มิลเชคหนึ่งแก้วค่ะ
ขอดี
ชะดาน ฮะว่างเปล่าอ๋อนึกออกแล้ว นม โอเค โอ้ ใส่สตรอเบอรี่ มิลเชคเสร็จแล้วครับ ขอบคุณนะคะ ไว้เจอกันนะ บ๊ายบาย 1 2 3สวัสดีครับ
1 2ค่ะ ซื้อได้แล้วล่ะค่ะ บ้านเนี้ยบ้านของคุณแล้วนะจ๊ะ
เย้
อย่ายอมแพ้ทำตามความฝันต่อไปนะจ๊ะ
ของผมของพี่ของผมของพี่ของผมพี่ของผมของพี่ของพี่ของพี่ของผมของพี่ของผมของพี่ เอ้า Pop It ช็อกโกแลต
หา
ของผมของพี่ของผมของพี่ของผมพี่ของผม
หยุดนะ อันนี้ช็อกโกแลตของแม่
ฮึมฮึม
แม่นึกอะไรดีๆออกแล้ว มาเล่น challenge Pop It กันเถอะ
เย้
Yes
Pop It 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 ว้าว Pop It ผีเสื้อ อ้าวผ่อนคลายจัง ว้าวผีเสื้อ3 2 1ไป ว้าว Pop It สุนัข เจ๋ง ตาผมบ้าง ว้าวสัตว์เลี้ยงใหม่ของผม <laughs> รอบถัดไป
อันนี้ของลูก และอันนี้ของลูก
ผมก่อน อ้าวว้าว เจ๋ง ปริศนาที่แท้จริง ทาดาพี่มีปริศนาชิ้นใหญ่กว่า เตรียมตัวพร้อมไป ว้าว มิกกี้เมาส์ ทาดา เย้ อุ๊ย1 2 3ว้าว Pop It องุ่น ว้าว โอ้เย่ รอบต่อไป ไม่นะ ว้าวเปิดเลย Among Us Among Us เหมือนกัน เจ๋ง เอ้า เอ้า <laughs> เร็วเข้านิกกี้3 2 1ไป ว้าว Pop It ยูนิคอร์น มาเล่นกัน เจ๋ง เย้
ฮะ ฮะ ไม่นะ
วู้ รอบต่อไป ไอศครีม ไอศครีม เย้ อร่อย รอบต่อไป ว้าว Pop It คัพเค้ก เจ๋ง ว้าว คัพเค้กของจริง อร่อยเลย เปิดเลย เย้ อ้าว เบบี้คริส เตรียมตัวพร้อมไป ว้าว ว้าว อ้า <laughs> ช็อกโกแลตไปไหนล่ะ ไม่รู้สิ ลองไปถามแม่ดูกัน ไปเลย ว้าว แม่ครับ เราเล่นเกม Pop It ช็อกโกแลตได้ไหม
ได้อยู่แล้วจ้า อือฮะ
ว้าว อร่อย
โอ้ดีมาก ทำได้ดีเลย ใส่ตู้เย็นไว้ เยี่ยมมาก
ว้าว
โอเค อันนี้เสร็จแล้ว อันที่สอง
ว้าว อร่อย